นี่ครับจะสังเกตเห็นว่าน้ำพุ่งแรงมากเลยนะครับ มากกว่าตอนก่อนทำความสะอาดเยอะเลย สวัสดีครับ นี่คืออ่างปลาทองของผมนะครับ เป็นอ่างนอกบ้านนะครับ ผมจะทำน้ำวนนะครับ ด้วย Pump USB ขนาดเล็ก ปั๊มถ้าหากว่าใช้งานไปสักระยะหนึ่งน้ำอาจจะไหลเบาแบบนี้นะครับ มาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดตะข่ายกันลูกปลาออกก่อนแบบนี้ แล้วก็ถอดฝาครอบด้านนอกออก จะเห็นว่ามันมีสิ่งสกปรกเยอะมากเลยนะครับ ตะกอน ทำให้น้ำไหลเบานะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบด้านใน จะเห็นว่ามีใบพัดนะครับ ให้ใช้อุปกรณ์คีบใบพัดออกมา ในส่วนของใบพัดนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีในส่วนของแม่เหล็กถาวร นะครับ ในการ ทำให้ใบพัดหมุนได้นะครับ เป็น brushless DC motor นะครับ ไม่มีแปรงถ่าน ทำให้ใช้งานได้ยาวนานนะครับ เราต้องทำความสะอาดในส่วนเบ้าของโรเตอร์ให้มันสะอาดได้มากที่สุดยิ่งดีนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้จะเป็นตัวขับใบพัดให้หมุนนะครับ ถ้ามีสิ่งสกปรกมาปิดกั้น อาจจะทำให้ใบพัดหมุนได้ไม่แรงพอนะครับ เราต้องทำความสะอาดให้ดี แล้วก็ใช้ cotton bud นะครับ มาปั่น ให้ตะกอนที่อยู่ข้างในออก หลังจากนั้นก็ ทำความสะอาดฝาครอบด้านนอกนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดฝาครอบด้านใน อาจจะใช้คัตเตอร์บัตในการปั่นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโรเตอร์นะครับ ทำความสะอาดในส่วนของแม่เหล็กนะครับ ไม่ให้ตะกันไปเกาะนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัว ทำให้มอเตอร์หมุนได้ช้าลงนะครับ หลังจากทำความสะอาดนะครับ เราก็ประกอบกับคืนแบบนี้นะครับ เอาโรเตอร์ใส่เข้าไปในเบ้า แล้วก็ใช้ ฝาปิดด้านในปิด แล้วก็ตามมาด้วยการปิดฝาครอบด้านนอก แล้วก็ดูตัว ปรับระดับน้ำด้วยนะครับให้มัน ไปทางด้านซ้ายนะครับเพื่อเปิดช่องให้น้ำไหลเข้าได้ แล้วก็ทำความสะอาดตาข่ายกันลูกปลาด้วยนะครับเพราะว่า มีตะกันเกาะไปเยอะ หลังจากทำความสะอาดก็ ประกอบกับคืนแบบนี้นะครับ จากที่สังเกตนะครับสายยางนะครับมันจะมี ตัวตะกันที่อยู่ข้างในนะครับทำให้น้ำไหลเบา ต้องเปลี่ยนสายยางด้วยนะครับหรือถ้าหากว่าไม่มีสายยางนะครับแนะนำให้ใช้วัสดุอะไรก็ตามที่ว่า แหย่เข้าไปแล้วก็ให้ตะกันที่อยู่ข้างในออกมานะครับเพราะว่าข้างในมีตะกันเกาะเยอะ แต่ว่าของผมมีสายยางสำรองนะครับผมจะใช้วิธีการเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากมันแน่นนะครับต้องใช้มีดกรีดออกมาแบบนี้ดึงออกมาไม่ได้ หลังจากที่เราประกอบกับคืนเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาหย่อนดู นี่ครับจะสังเกตเห็นว่าน้ำพุ่งแรงมากเลยนะครับ มากกว่าตอนก่อนทำความสะอาดเยอะเลย